สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ เดือนแห่งความสดใส เดือนแห่งความรัก เดือนแห่งวาเลนไทน์ เดี๋ยวอาจารย์จะทำนายความรักนะคะ ทั้งในเกณฑ์ของคนโสด คนมีคู่ แล้วก็คนที่เพิ่งคบกันนะคะ ในดวงชะตาของในชาวราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนแห่งความรักนะคะ ต้องบอกว่าในเกณฑ์ของคนโสด มีคนเข้ามาคุย แล้วต้องบอกว่าเป็นสถานะที่ต้องบอกหวานชื่นมากๆ เพราะเป็นความรักที่ปักหมุดในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อนข้างที่จะมั่นใจ และมั่นใจในสายสัมพันธ์ในครั้งนี้มากๆนะคะ เพราะฉะนั้นแสดงความยินดีให้กับในชาวราศีกุมภ์ด้วยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเจอรักครั้งนี้ที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจมากละนะ ก็แสดงความยินดีด้วยเป็นอีกหนึ่งราศีที่หวานชื่นเลยนะคะสำหรับในเกณฑ์ชะตาของคนโสด แล้วก็คนที่คบกันล่ะ คนที่คบกันก็คือคนที่คบกัน สาม เดือนขึ้นไป หก เดือน หนึ่ง ปีอย่างเงี้ย เรียกว่าคนคบกันนะคะ ถามบอกว่ามีการคบกันแบบลักษณะมามาหายหายนะคะ เดี๋ยวโกรธเดี๋ยวเหวี่ยง ค่อนข้างที่จะคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นในเกณฑ์ชะตาของชาวราศีกุมภ์ถ้าเกิดเพิ่งคบกันเนี่ยเป็นสภาวะที่ต้องเปิดใจคุยกันมากๆ เพราะว่า อะไรนิดนึงก็โกรธเพราะแง่แม่งอนนะคะ และรู้แต่ทุกครั้งที่เขาหายไปคุณจะรู้สึกห่วงใยแล้วก็แคร์ความรู้สึกของเขามากๆ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาดีๆ ในเดือนแห่งความรัก ให้คุณคุยกันให้เยอะที่สุดนะ แต่ถามว่าเขารักคุณไหม ก็รักอยู่แต่ไปเจอเอาคนที่ลักษณะขี้งอนประมาณนี้เนาะ ในคนมีคู่คนมีครอบครัว ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการแก้ไขชีวิต มีการเริ่มต้นคิดอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับ เป็น เงินก้อนที่มันสำคัญมากๆที่คุณจะลงทุนทำอะไร แต่คราวนี้จะค่อนข้างที่จะร่วมกันคิดและร่วมที่จะลงมือทำกันมากขึ้น เพราะฉะนั้นในคนที่มีคู่ก็เป็นเกณฑ์ชะตาที่ร่วมมือร่วมใจกันที่จะสร้างอนาคตที่สวยงามไปด้วยกันนะคะ และก็ต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์เดือนนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่มันจะสดชื่น และคุณจะได้รับข้อมูลข่าวสารอะไรดีๆนะคะ ความเครียดในชีวิตคู่ก็จะค่อยๆหายไปนะ เป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงเรื่องความรักโดดเด่นมากๆนะคะ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ยิ่งเฉพาะคนที่เกิดในวันพุธวันอาทิตย์วันพฤหัสนะคะ มีผลมากๆที่มีคนจะเข้ามาในชีวิต แต่เข้ามาในลักษณะที่ ให้สิ่งดีๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของชีวิตคู่จูงมือกันทำมาหากิน แล้วก็กำลังที่จะทำอะไรใหม่ๆ เพื่อให้ชีวิตคู่ของคุณนั้นเบ่งบานแล้วก็มั่งคั่ง แล้วก็มั่นคงด้วยนะคะ แสดงความยินดีด้วยค่ะสำหรับในชาวราศีกุมภ์นะคะ เพราะฉะนั้นในเกณฑ์ชะตาของในชาวราศีกุมภ์นะคะ สรุปแล้วก็คือปักหมุดได้เลยนะคะ ในความสัมพันธ์ของคนโสด ส่วนคนชีวิตคู่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะนำมาซึ่งความมั่งคั่งในชีวิต เพราะฉะนั้นเตรียมทั้งรักและก็ทั้งรวยนะคะ ก็ฝากประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้อาจารย์เจนนะคะ สวัสดีค่ะ